สวัสดีสวีดัสค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชนัดดาพาทำ ภูมิใจนำเสนอ ยำถั่วพลู ลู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 
โอ้ยเนาะ ยำถั่วพลูก็มีลูลูลู บัดทีนี้ มันสิเป็นตากินบ่น้อ ข่อยละออนซอน
วัตถุดิบของเรามีดังนี้ค่ะ ถั่วพลูที่หั่นไว้แล้ว พริกเผา น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อน มะนาว 2 ลูก พริกสด พริกแห้ง หอมแดงที่หั่นเรียบร้อยแล้ว กุ้งลวก และหมูสับที่รวนไว้แล้ว เอ้า แล้วหมูสับฉันอยู่ไส ไผเอาหมูสับฉันไปเสี่ยง อ๋อ อ๋อ ฉันลืม ฉันบ่ได้ถ่ายรูปมา <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำกันดีกว่าค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 1 ช้อน น้ำปลาครึ่งทัพพี พริกเผา 2 ช้อนค่ะ น้ำมะนาว 2 ลูก บีบจวดๆ มะนาวสดใส่โลดเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าหากว่าใส่มะนาวขวดมันจะบ่แซ่บจ้า มันสิเป็นรสชาติแป๊ดแลดนั่นแหม เข้าใจคำว่าแป๊ดแลดบ่จ้า เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่ามันสิบ่แซ่บนั่นล่ะจ้า
อีหยังน้อคือรสชาติแป๊ดแลดบัดทีนี้ ข่อยละกุมขมับกับภาษาอีสานของนางเด้
ใส่หอม พริกสด พริกแห้งที่หั่นลงไป แล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ ทรงแห้งๆ ค่ะ ขออนุญาตเติมน้ำซุปลงไปอีกสักนิดนึง
<laughs> ทรงเว้าดีเนาะ น้ำซุปว่าซ่าน น้ำที่ลวกกุ้งลวกหมูก็บ่ว่าแน่
เราก็ต้องพูดให้มันดูดี ให้มันหรูหราหมาเห่าไว้ก่อนละเนาะ แล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ เราก็ชิมรสชาติลองดูค่ะ ว่าจวดจาดฟาดบึ้มหรือยัง พอรสชาติจวดจาดแล้ว เราก็ใส่นมลงไปเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะ
อย่าบอกว่านมนี่ยังจิกของลูกมาอีกเด้อชนัดดา
เธอก็อย่าปากแห้งแม่ล่ะ ฉันจิกของลูกมานั่นล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่หมูสับที่รวนแล้วลงไปนะคะ เราจะใช้หมูสับจำนวน 400 กรัมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ ใส่กุ้งลวกลงไปค่ะ แล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แต่ฉันก็บ่เข้าใจสามีฉันอีหลี เป็นหยังคือบ่ใส่หมูสับกับกุ้งลวกไปพร้อมๆ กัน แล้วก็คุเลเทื่อเดียว มันอาจจะเป็นสูตรเคล็ดลับของเขาเนาะ เฮามีหน้าที่พากย์ก็พากย์ไป แล้วก็ใส่ถั่วพลูลงไปค่ะ คุเลคุเลคุเลอีกรอบนึง สามีย่างมาแล้ว อย่าเว้าพื้นแฮงค่ะพี่น้อง เฮ็ดจนว่าเกือบเสร็จ พี่น้องคะ ฮู้บ่ค่ะว่าลืมอีหยัง ลืมพระเอกของงาน ใส่ผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ แล้วก็คุเลคุเลคุเลอีกรอบนึงค่ะ บางบ้านอาจจะใช้ถั่วลิสงคั่ว ใส่เพิ่มลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ เมนูนี้กินกับข้าวก็อร่อย เป็นกับแกล้มก็ดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชิมรสชาติลองดูค่ะ จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วสามารถเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องเคียงก็จะมีไข่ยางมะตูม แล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ กินเข้ากันดีคักค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักเด้อ สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำ ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ